ระวังตัวให้ดี ก็หม่อมฉันขออภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
รถชมเชยทอทงนะครับ1043นะครับ
ครับ
ยังไม่ไปขยับรถท่านเลยนะครับไปขยับด่วนนะครับ1043นะครับ
ต่อไป
ชมเชยทอทงนะครับ
คนต่อไป
ไม่ได้เรื่องมึงอะไม่สมกับเป็นคน
กูแพ้ไวมาก
ดูกู
นี่ ปาอะไรเดี๋ยวดูลูกเราประลอง
ประกาศเชียร์
ประกาศเชียร์เพื่อนหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้หนุ่มทำให้เต็มที่นะเว้ยเมียกูกำลังดูอยู่
บาสสู้สู้บาสลายเสือดาว
เฮ้ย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 จะกลับบ้านยังไง อาหารไม่สู้เหรอ
บาสสู้สู้บาสลายเสือดาวบาสสู้สู้ไอ้บาสลายเสือดาวบาสลายเสือดาว
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
มันชอบเสือดาวเหรอ
ทำไมชอบลายเสือดาวไงวะ
ชอบลายเสือดาว บาสสู้สู้ไอ้บาสลายเสือดาว
โอ้โห
บาสสู้สู้ไอ้บาสลายเสือดาว
เฮ้ย
สถานที่เห็นไม่ได้เลย
ไอ้เต๋า
ดาบมันหลวม
ไอ้บาสลายเสือดาวและไอ้เบลลายอะไรวะ
ลายฉลุฉลุ เป็นลูกไม้ฉลุฉลุ
ชอบตัดเป็นชุดลิเก
เฮ้ย ไอ้ผิดกฎกูปรับแพ้
โอ้โห
โอ้
จากจะห้อยกลายเป็นเบี้ยวเลย
เฮ้ยสู้ไม่ได้
เพื่อน นี่
เบลเบลลายฉลุเบลเบลเบลลายลูกไม้
มีสมาคารวะกันหน่อย
เฮ้ย
สุดยอด
แล้วมันมีลายกันหมดแล้วมึงชอบลายอะไรวะ
อ๋อฉันไม่ชอบเลยไม่รู้ค่ะ
โอ้ยคนดีจริงมึงเนี่ย
ใส่อะไรมาก็ได้กูได้หมด เดี๋ยวก็ถอด
ชิบหายเนี่ย
มึงหมายถึงอะไรวะ
เดี๋ยวก็ถอดเขี้ยวถอดเล็บเป็นคนดี
เชียร์เพื่อนหน่อย
แม่
มึงสนุกมากไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอาไว้ไหมอ่ะ
พอพัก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 โอ้
ไม่ไหว
แพ้แล้ว
ยอมแพ้โดยปริยาย
เอวไม่ดีแพ้เลย
ผิดแล้ว
ย้อนสอนผิดชาติ
ผิดแล้ว
ไอ้
รู้ไหมไอ้ด้วนชอบอะไร
คนต่อไป
ชอบอะไร
ชอบม้าลายม้าลาย
อ๋อ
ชอบม้าลาย
ไอ้นี่ รู้ใจซะไม่เนียน เราไม่ชอบเรารักเมียเราคนเดียว
เต๋าคอกระเช้าเต๋าคอกระเช้า
เฮ้ย
อะโถไอ้โง่
ผิดด้านแล้วโอ้โห
เลือก ไอ้นี่โง่ ไอ้นี่โง่โง่เองโง่
ไม่แพ้เลยเหรอ
โอ้ยควายมีบาดถือว่าแพ้เหรอไม่ยัง
โอ้
สู้ไม่ได้เลย
บอกว่าแพ้เลยมันต้องจับด้ามไปจับไม้ซะแล้ว
เฮ้ยอะไรวะไม่ได้เรื่องเลย เอาหลักการทุกคนหนึ่ง
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าทำไม่เป็นหัวหน้าทำไม่เป็น
ทำอะไร
เอาอกเอาใจไม่ค่อยเป็น
มึงดูถูกมึงรู้เหรอ
ไอ้นุ่ม ให้มันจริงจังหน่อย
ดูไอ้หยอดชอบอะไร
ไม่เอาสิ
แฟน
หลักการสิ ไอ้หนู
เฮ้ย โอ้โหเก่งมากเลย
แหมอย่างนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอดรักไอ้ยอดรักให้ไปตบกูได้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงไม่ตบเขาได้เอา
มึงตบ
เฮ้ย
ไอ้ยอดรักมานี่มานี่เลย
มึงไปเรียกพวกมึงดิ
เอาหัวขาด
เฮ้ย เอามึงไปเรียกพวกมาดิเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พระองค์หาอะไร
เมียกูหายไปไหนเนี่ย
เอา
เอาตาบอดไม่ใช่เหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่
จะไปได้ยังไงอะ
ไปไหนไม่รู้
องค์หญิง
อ้าว
องค์หญิงโอ้โห
โอ้ องค์หญิงตาบอดวิ่งเป็นคนตาดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหมไว้ใจไม่ได้เชียว
องค์หญิง
มานี่
วิ่งเป็นหนูเข้ากระบอกเลย โอ้ไวดุบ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 เลย
ตาไม่ดียังจะเจ้าชู้อีกนั่งเลย
เชิญเสด็จแม่ เฮ้ย ใครตบกู
นิสัยไม่ดี
กู
กูกับใครเนี่ย
ยอรัก
ฮะ
ไปตบเจ้าทำไมเนี่ย
มึงกูกับใครเนี่ย ฐานใหม่เหรอมึงมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ
มีกระดูกไหมเนี่ย
นี่ดิฮะมันนี่ดิฮะนี่ดิฮะ
บอกได้แล้วพระเจ้าข้าผมฉันกลัวไปหมดแล้ว
มึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะมึงตบหน้ากูทำไม
พระองค์ท่าน บอกว่าไงอะ
ก็กูบอกว่าถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ยถูกตบหน้า
พระองค์ท่านบอกว่าใครแพ้ถูกตบหน้า
เออ
ทีนี้ใครต่อใครก็แพ้หมดเลยพระองค์ท่านก็ตบมาทุกคนในนี้
ถูกต้อง
ไอ้ทารามันชนะพระองค์หม่อมฉันรู้ว่ามันไม่กล้าตบพระองค์แน่หม่อมฉันก็เลยตบแทน
ตบกูได้ไงเราเป็นเจ้าเนี่ยอายเขา
ก็เป็นเจ้าแล้วก็ต้องทำให้เขารู้ที่ว่ากฎต้องเป็นก้ฎ
ไม่ได ทำอย่างนี้แล้วใครจะนับหน้าถือตาน่ะเฮ้ย ไอ้ทารามันเก่งเหรอวะ ไอ้ทารามันเก่งเหรอ
เก่งดิ
เอาแบบนี้ ฟังกูนะ กูเนี่ย จะจ้างมึง1,000เพื่อให้มึงเนี่ย
หูอยู่นี่
ไปพูดอย่างนั้นแล้วเขาจะได้ยินนี่เราหรอ
เหม็นหูขวาทะลุหูซ้าย
พูดซะงั้นน่ะ จะจ้างมึง1,000เพื่อให้มึงเนี่ยไปบอกทาราว่ากูเนี่ยจ้างมันล้มมวยถ้ามันล้มมวยกูได้กูจะให้มัน1,000
1,000เลยเหรอ
ถูกต้อง
พระองค์จ้างของฉัน 1,000 ไปบอกกับทาราถ้าเกิดทาราแพ้พระองค์ให้มาอีก 1,000สรุปแล้วแบ่งคนละ 1,000ได้เลยเดี๋ยวบอกฉันไปบอกให้
ถูกต้อง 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 เอ้ยอย่ามีพิรุธนะฉันอายเขา
เป็น
ไปตบเจ้า
ทารา ทารา
ฮะไปตบเจ้าทำไม
เจ้าเขาอายมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า
ที่เขาแพ้มึงอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอสู้อีกทีหนึ่งแต่เขาขอจ้างมึง
อืม
ถ้าเกิดมึงแพ้เขาคราวนี้นะเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
เจ้าจะให้แพ้ใช่ไหมล่ะ ก็ได้ ตกลงแต่ว่าจะได้เป็นทหาร
ได้เป็นทหารแน่นอน
แล้วจะโดนตบหน้าไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวกูบอกเขาให้
อ่ะตกลง
ว่าอย่างไง
องค์ท่าน
ว่ายังไง
มันบอกว่า 2,000 ได้ไหม มันแย่ รางวัลเลย
2,000มันจะไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
เอาแบบนี้ ตัดสินใจให้มันเลยนะ ให้ 2,000 แต่ขออย่างเดียวมันต้องแพ้แล้วนะ
ได้ 2,000 นะ
2,000 เฮ้ยแต่อย่าให้มีพิรุธนะฉันอายเขา
ผมคอ ผม เฮ้ย อะไร
สู้เลยป่ะ
เดี๋ยวเจ้าเขาบอกว่าขอ300ได้ไหม
เท่าไหร่ก็ได้
ขอลดลงเป็น300หน่อย
ขอแค่ให้ได้เป็นทหารก็พอ
เดี๋ยวกูไม่ได้เลยเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ย
เห็นใจเพื่อน แบ่งไปได้ เอาไปเลยก็ได้
300โอ้ยเกลียดไม่เอาแล้วตังค์เติม
ยังไงวะ
3,000 ได้ไหม มันแย่บอกไม่ค่อยได้รางวัลด้วยครับ
3,000จะไม่ไหวซะนะ
ไหวดิ
เอาแบบนี้เลยนะ ครั้งสุดท้ายเลยนะและห้ามต่อรองอีกนะ ฉันให้เลยนะ 3,000 แต่ ฉันขอนะครั้งนี้เนี่ย ฉันต้องชนะนะฉันขอ
ได้เลย
นะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
หน้าเป็นอะไรหน้าไม่ดีเนี่ย
น้ำหมูเอาด้วย
ฮะ หน้าไม่ดีเนี่ยเป็นอะไร
หน้าไม่ดีเพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะให้มึงทำฟรี สรุปแล้วกูคือไม่ได้อะไรเลยจบมึงก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
จะได้ไม่ได้มันไม่สำคัญหรอก
แต่ว่าเขารัก
สำคัญคือต้องให้เป็นทหาร
แน่นอน
เดี๋ยวเราแพ้เจ้า
แน่นอน
ไม่โดนตบหน้า
แน่นอนเดี๋ยวบอกเขาให้
เสียงเป็นไร
เดี๋ยวบอกให้ มา นี่ก็ขี้มาให้จังเลย
เอาเรื่องดีๆมาให้ทั้งนั้น
เรื่องดีๆแต่จะไปตบหน้ามันนะ
เออ
แม่ยังโวย
มา
ลองตัวเพื่อน
เริ่มลองใหม่ ลองใหม่
เมื่อกี้อาจจะลื่น
ไอ้หนูตั้งใจเลยลูก
เอ้าเกมพลิก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย พอแล้ว พอแล้วไปไหนเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย
เป็นไงบ้างพงษ์ท่าน
ไอ้ยอดรับ
ไปเดี๋ยวพงษ์ท่านเมียอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงกูคว้าไว้แล้ว
โอ้ย
จะวิ่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงไปตามจับดิใครมันตบหน้า
ไอ้พวกมันหายไปไหนเฮ้ย
หายไปไหนมาอยู่ไหนวะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย มึงเอา อะไรมากินด้วยเนี่ย โอ๊ย
อ้าว
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ไปแล้ว
ไอ้นี่
เหลือกูเลย
เฮ้ยใครตบกู
กูเลยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นมาสิ
ไป
นี่
ขึ้นมาสิ
ไม่ไป
มาเล่นอะไรข้างล่างขึ้นมาสิบนเวทีเนี่ย
อยู่ไม่ได้ต้องไปขยับรถ
รถมึงเนอะขยับทั้งคืนนะมึงเนี่ย
ขึ้นมาเสียขึ้นมาเสีย
ไม่ไปเสีย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไปเว้ย
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
ได้ค่าตัวเหรอ
รอแป๊บ
มาง่าย
ขอบคุณครับ
ครับ
ถามอะไรถามอะไร
กำลังไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว
อยู่ไม่ได้หรอกรถห้องน้ำโคตรเหม็นเลย
เอากับลูกห้องน้ำใกล้หอมไง
อ้าว มันก็ใส่ไอ้เนี่ยที่ลูกเหม็นน่ะ
เสด็จพ่อ
มึงดิ
การประลองครั้งนี้หม่อมฉันเป็นฝ่ายชนะพระเจ้าค่ะ
เออพ่อเห็นแล้วลูกฝีมือหนุ่มๆพวกนี้ทุกคนน่ะเก่งพ่ออยากจะให้เจ้านะรับทุกคนเป็นทหารด้วย
เพพาอีกแล้ว
แต่ว่า